สวัสดีครับฟูจิครับ วันนี้มีข่าวใหม่ออกมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยเผยในประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องอัลไซเมอร์ มีวิธีการรักษาและป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ ที่ผ่านมาเราคิดว่ามาจากความอ้วน ความดันและก็บุหรี่ แต่นี่ไม่ใช่ เขาบอกว่ามาจากขนหู เฮ้ย ขนหูเกี่ยวข้องกับการทำให้สมองฝ่อสมองเสื่อมได้ด้วย ถ้าเรารู้เรื่องนี้เราจะสามารถป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์และรักษาได้ด้วยทำให้สมองเราอ่อนเยาว์และสมองปราดเปรื่องสมองดีด้วยครับ เป็นยังไงไปดูผลวิจัยกัน เผยผลวิจัยลงในนิตยสารการแพทย์ที่มีชื่อเสียง ชื่อ Lancet เขียนไว้ว่าโรคอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมสามารถป้องกันได้จากการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตที่ดีจะป้องกันได้ถึง 35% เลย นี่คือในรูหูของคน และในรูก็จะมีขนเต็มไปหมดเลย เราเอากล้องส่องเข้าไปในรูหูกัน เข้าไปในเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้า นี่คือขนของหู อันนี้ไม่ใช่ขนของหูส่วนนี้นะครับ เราเข้าลึกนี่ก็คือแก้วหู ลึกเข้าไปอีกจะเป็นยังไง ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคานิว เมื่อเราขยายตรงส่วนคานิวนี้มากขึ้น จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเป็นขนแบบนี้รูปร่างแบบนี้ครับ เป็นรูป V ขนพวกนี้แหละจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นโรคอัลไซเมอร์ เราจึงจำลองเป็นแบบรูป V แบบนี้ เป็นส่วนที่ลึกมากกว่าแก้วหูเป็นแบบนี้ครับ และขนจะรับเสียงสั่นสะเทือนต่างกัน ด้านนอกจะรับเสียงสั่นสะเทือนของความเสียงสูง ด้านกลางเสียงกลาง และด้านในคือเสียงต่ำ มาดูกันครับ จะสั่นด้านนี้ด้านนอกครับ เสียงสูง มาดูเสียงต่ำ เสียงต่ำด้านในก็จะสั่นแบบนี้ครับ ในหูฝั่งหนึ่งจะมีเซลล์ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 เซลล์ เมื่อขยายขนที่เป็นรูปร่าง V จะเป็นแบบนี้ครับ มีเซลล์เต็มไปหมดเลย ขนนี้ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ายูโมไซโบ แปลว่าเซลล์ที่มีขน เขียนเป็นภาพออกมาเป็นแบบนี้ครับ เราใช้เซลล์ตัวจริงออกมาตรวจเลย นี่ครับ แล้วใส่ซีดีเพลงเข้าไป เมื่อเปิดเพลงจะเป็นแบบนี้ครับ สั่นตามเพลง เปลี่ยนเพลงก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสียงคนเป็นอย่างนี้ครับ เซลล์นี้ก็จะเก็บเสียงและเปลี่ยนเสียงเป็นกระแสไฟส่งไปที่สมองแบบนี้ครับ การที่เราได้ยินก็เพราะว่าขนที่อยู่ในใต้หูลึกมันสั่นนั่นเองครับ มีเรื่องที่น่าตกใจครับ ขนในหูถ้าร่วงแล้วจะไม่งอกอีกต่อไปตลอดชีวิตครับ นี่คือขนของคนที่แข็งแรงอยู่ จะมีรูปร่างขนเป็นแบบนี้ครับ แต่คนที่ป่วยครับจะมีขนที่ไม่แข็งแรงแบบนี้ครับ อันตรายมากครับ มีคนที่เป็นโรคขนร่วงแบบนี้ครับ ร่วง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  เป็นเรื่องที่น่าเศร้าคือขนนี้ถ้าร่วงไปแล้วหนึ่งครั้งจะไม่งอกกลับมาใหม่อีกต่อไปครับ ส่วนที่ร่วงง่ายที่สุดคือส่วนด้านนอก ส่วนที่เป็นเสียงสูง คนแบบไหนขนหูร่วงง่าย คนแบบไหนขนหูร่วงยาก คำตอบคือ มันคล้ายๆกับขนของผมครับ บางคนอายุมากขึ้น ขนในหูก็จะร่วงตามอายุไข บางคนอาจจะไม่ร่วงครับ เหตุผลที่ 2 จากการฟังเสียงดังเกินไปต้องระวังด้วยนะครับ บ้านติดถนนใหญ่มีเสียงรถผ่านไปผ่านมา จะทำให้ขนในหู ร่วงง่าย คุณอยากรู้ไหมครับว่าคุณมีขนหูเยอะหรือน้อย ก็คือการทดสอบการฟังเสียงดังต่อไปนี้ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับว่าคุณได้ยินเสียงว่าไง ฟังกันเลย 3 2 1
ペンチ、ペンチ。
คุณได้ยินเสียงอย่างไร เตรียมเขียนตัวสะกดแล้วเตรียมดูคำตอบครับ ปรากฏว่าทุกคนเขียนต่างกัน คนนี้บอกเดนจิ คนนี้บอกเดนจิ นี่มินจิ คนนี้บอกเพนจิ คนนี้บอกคุนจิ คนนี้บอกอุนจิ ใช่ครับ คนที่ขนหูร่วงเยอะจะฟังเสียงธรรมดาไม่ค่อยออกกันครับ คำตอบคือเขาพูดว่าเพนจิ P E N C H I เพนจิ เพื่อนๆได้ยินว่าไงครับ คนที่ตอบถูกใน 50 คนมีแค่ 18 คนเท่านั้นที่ตอบถูก เราคิดว่าเป็นการฟังพลาดเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ เราก็เลยมีการมาตรวจให้ลึกกว่านี้ครับ เข้าเครื่องตรวจกันเลย จะมีการตรวจเสียงต่ำเสียงสูง 7 เสียง มาดูกัน ท่านอธิบายผลการตรวจทุกคนที่ฟังเสียงไม่ค่อยดีก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเสียงสูง ด้านนี้เสียงสูง ด้านนี้เสียงต่ำ ส่วนใหญ่แล้วจะฟังเสียงสูงแยกแยะไม่ค่อยออกครับ เสียงต่ำจะฟังได้ดี แต่เสียงสูงจะฟังไม่ค่อยดีแล้วครับ นั่นหมายถึงเซลล์ฟังเสียงของคุณเริ่มอ่อนแอและเริ่มตายไปเริ่มจากเสียงสูงจะเริ่มตายไปก่อน คนกลุ่มนี้จะฟังแยกแยะระหว่าง P T B ไม่ค่อยได้ บางคนเวลาพูดเขาพูดว่าเป็น P แต่คุณได้ยินเป็น T หรือบางทีพูดว่า P แต่ได้ยินเป็น B เป็นต้น นั่นหมายถึงคุณกำลังเป็นโรคหูตึงไปในตัวด้วยครับ ถามคนที่ตรวจแล้วเจอปัญหาการฟังเขาตอบมาว่าอย่างไง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าหูฉันผิดปกติ ฉันไม่เคยรู้ตัวเลยว่าหูฉันผิดปกติ แล้วมั่นใจว่าฉันหูดีด้วย แต่จริงๆมันมีปัญหาใช่ไหมคะ ฉันตกใจมากเลยค่ะ แล้วทำไมถึงไม่รู้ตัวว่าตัวเองหูไม่ดี คำตอบคือสมองเราจะฉลาดในการต่อคำพูดให้ได้ยินขึ้นมา มาที่ศูนย์วิจัยการฟังอยู่จังหวัดคานางาวะ นักวิจัยเรื่องการฟังชื่อคุณคาชิโนะมากิโอะ ท่านตอบว่าบางครั้งเวลาคนอื่นพูดเราไม่ได้ยิน สมองมันจะสามารถต่อคำให้เราเป็นเสียงที่เราได้ยินได้ ต่อเสียงให้ได้ยินเหรอ เรามาที่มหาวิทยาลัยของอเมริกาชื่อจอห์น ฮอปกิน มาเจอกับดร.ฟรังก์ลิง เป็นนักวิจัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก จากผลวิจัยมาหลายปีเรารู้ว่าการฟังเสียงไม่ดีมันเกี่ยวข้องกับระบบการทำงานของสมอง ท่านติดตามสมองคนที่ฟังเสียงไม่ค่อยดีกว่า 10 ปีเป็นจำนวน 600 คน นี่คือภาพสมองของคนที่เริ่มเป็นโรคหูตึงฟังเสียงไม่ค่อยออก มีสมองรูปร่างเป็นแบบนี้ จุดสีน้ำเงินนี้หมายถึงอะไร มารู้คำตอบว่าคนที่หูตึงเริ่มฟังไม่ได้ สมองส่วนที่หูตึงนี้จะทำให้ฝ่อลง เซลล์ในสมองจะเริ่มตายจากส่วนนี้ ซึ่งส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับความคิดและความจำด้วย จึงทำให้เกิดเรื่องของความจำและอัลไซเมอร์ต่างๆ หูตึงจะเกี่ยวข้องกับการเป็นโรคความจำเสื่อม ใช่ ขนร่วงในหูจะเกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดการเป็นสมองเสื่อม ผลวิจัยเผยมาอีกเรื่องหนึ่งคือ ถ้าหูตึงแล้วปล่อยไปเรื่อยๆ จะทำให้เกิดเป็นโรคความจำเสื่อมมากขึ้น ผลวิจัย 11 ปี เป็นจำนวน 639 คน นี่คือกราฟของคนที่หูตึงระดับอ่อน หูตึงระดับกลาง หูตึงระดับหนัก คนที่เป็นหูตึงระดับอ่อน จะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์หรือความทรงจำไม่ดีถึง 1.89 เท่า ระดับกลางมีโอกาสเป็นถึง 3 เท่า และระดับสูงจะมีความเสี่ยงจากการเป็นโรคความจำเสื่อมถึง 4.94 เท่า คำถามเหตุผลของการทำให้ขนหูร่วงมันคืออะไร คำตอบคือขนหูร่วงเนื่องมาจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดี เมื่อการไหลเวียนของเลือดไม่ดี จะทำให้เซลล์ตายไปคำว่าตายคือ นี่คือขนหูของคนแข็งแรง นี่คือการไหลเวียนของเลือด ถ้าไหลเวียนของเลือดไม่ดี จะทำให้เซลล์ตาย เราดูจากกล้องจุลทรรศน์ดูในหูเราจะเห็นเส้นๆแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่คือเส้นเลือดฝอยในหูครับ เราทดลองด้วยความเป็นห่วงนะครับ โดยการทำร้ายเส้นเลือด เมื่อทำร้ายเส้นเลือดแล้วจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะว่าขนหูจะร่วงแล้วหายไป เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลย แสดงให้เห็นว่าการไหลเวียนของเลือดไม่ดีจะทำให้เซลล์ขนหูตายไป และการทำให้การไหลเวียนของเลือดในหูเดินดีก็คือการนวดหูใช่ไหมครับคำตอบคือต้องมีการออกกำลังกายบ้าง แต่อย่าออกกำลังกายเยอะเกินไปและน้อยเกินไป เรารู้ว่าการออกกำลังกายประมาณหนึ่งจะทำให้มีผลประโยชน์ต่อการที่จะเพิ่มขนหูด้วย มันเกี่ยวข้องถึงหูเลยเหรอไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าการออกกำลังกายจะทำให้เซลล์มีอายุยืนยาวมากขึ้น ขนหูมีชีวิตยืนยาวมากขึ้น และป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ ดูเหมือนไม่เกี่ยวแต่สำคัญมากเลย แล้วใครบ้างที่ฟังเสียงทดสอบเมื่อสักครู่นี้แล้วฟังผิดฟังไม่ชัด นั่นหมายถึงเซลล์หูของคุณอาจจะมีเซลล์ที่ตายไป หรืออายุสั้นลงก็ได้ครับ ที่ญี่ปุ่นกำลังฮิตการออกกำลังกายและบวกกับกินอาหารเสริม มีอาหารเสริมตัวหนึ่งที่กินแล้วช่วยกระตุ้นเซลล์ให้มีชีวิตยืนยาวมากขึ้น เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ กินให้ดูนะครับ2อึ๊บเทออกมาเป็นอย่างนี้ ตึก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  กระตุ้นเซลล์ให้อายุยืน ถ้าสนใจก็ทักมาที่ตรงนี้แล้วเขียนว่าอยากได้อาหารเสริมกระตุ้นเซลล์อายุยืน แล้วผมจะส่งรายละเอียดให้ครับ อย่าลืมเขียนมาที่ตรงนี้เท่านั้นครับ